สวัสดีค่ะ Topsib เบียน นักเพาะกายทุกคนเป็นนักฝัน เขาฝันที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเขาให้สมบูรณ์แบบ รวมไปถึงการวางแผนให้ได้มาซึ่งรูปร่าง perfect ซึ่งยังมีนักเพาะกายบางคนที่ไม่รู้ว่าควรจะหยุดตัวเองเมื่อไร และพร้อมที่จะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้ตัวเองตัวใหญ่กว่าคนอื่นๆ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเรา อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเลยค่ะ อันดับ สิบ ดอเรียน เยต เยตมีจำนวนการชนะเป็นแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียร่วมสูงที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของประวัติศาสตร์ รองจากลี ฮานเน่ และโคแมน เยตมีวัยเด็กที่ไม่มั่นคงเท่าไหร่นัก จากการจากไปของพ่อเขาตอนอายุ สิบสาม ปี ส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมาก ทำให้เขาพบการเพาะกายและทำมันได้อย่างดีมาก ในตอนนี้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเพาะกายระดับต้นๆของประวัติศาสตร์กีฬานี้เลย หก สัปดาห์หลังจากการแข่งขันมิสเตอร์โอลิมเปียจบลง เยตถูกวินิจฉัยพบเลือดออกภายในร่างกาย เขามีอาการไอมาก และส่องกระจกดู ซึ่งทำให้เขาต้องช็อกมากๆ เพราะบนใบหน้าและอกของเขามีแต่เลือดเต็มไปหมด เกิดจากเส้นเลือดเล็กๆ บนท้องของเขาแตก อย่างไรก็ตาม อาการนี้ไม่ได้เกิดจากการใช้สารสเตียรอยด์ แต่มาจากการแพ้ยาแก้อักเสบที่เขาทานตามใบสั่งเพื่อแก้ปัญหาช่วงไหล่ ตอนนี้เยตปลดเกษียณ เขาแค่จัดสัมมนาและเป็นโค้ชเพาะกายเท่านั้นเอง อันดับ เก้า อาร์โน ชวาสเนเกอร์ ทุกคนรู้จักดาราหนังบู๊คนนี้ดี เขามีค่าตัวมากกว่า เก้าจุดหก พันล้านบาท และยังขึ้นชื่อว่ามีร่างกายที่สวยงามที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังแสดงหนังภาคต่อมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Predator Terminator และ Red Heat อย่างไรก็ตาม ตอนที่เขาได้นำแสดงในเรื่อง Conan the Barbarian เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ทำให้เขาได้เข้าสู่ฮอลลีวูดเต็มตัว แต่อาร์โน ชวาสเนเกอร์มีความลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ นั่นก็คือเขาไม่มั่นใจในตัวเอง อาร์โนได้เป็นแชมเปี้ยนจากการโอบกอดความเจ็บปวด เขาเคยบอกว่าตอนที่ผู้คนรู้สึกเจ็บปวดและเริ่มจะล้มเลิก แต่ไม่ใช่สำหรับอาร์โนแล้ว เขาจะทำท่าสควอตจนกว่าจะล้มและเป็นลมไป เขาคิดกับตัวเองว่า แล้วไง ยังไงมันก็ฆ่าฉันไม่ได้ แล้วเขาก็จะไม่เป็นไร และตื่นขึ้นอีกใน ห้า นาทีต่อมา เขาบอกว่านักกีฬาคนอื่นๆ กลัวการทำแบบนี้ พวกเขาจะเป็นลมและไม่คิดจะทำต่อ เขายังพูดอีกว่า หากคุณสามารถผ่านความเจ็บปวดเหล่านี้ไปได้ คุณก็สามารถเป็นแชมเปี้ยนได้เช่นเดียวกัน อันดับ แปด เจ คัตเลอร์ แชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียสี่ครั้งคนนี้ เริ่มเพาะกายตั้งแต่เด็กๆ ก่อนที่เขาจะผันตัวเป็นนักเพาะกาย เจทำงานในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างคอนกรีตของพี่ชาย ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี ก่อนที่จะมาเป็นนักเพาะกาย เขาเคยอยากทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ในคุกรักษาความปลอดภัยสูงสุด และจบมหาวิทยาลัยในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยปริญญากระบวนการยุติธรรมทางอาญา แต่กลายเป็นว่าคัตเลอร์สามารถเพาะกายได้อย่างยอดเยี่ยม และมีความต้องการที่จะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ตัวใหญ่ที่สุด เขาได้ที่สองรองจากโรนนี่โคแมนถึง สี่ ครั้ง ก่อนที่จะได้รับตำแหน่งมิสเตอร์โอลิมเปียของเขาเองในปี สองพันหก หลังจากนั้นคัตเลอร์ก็เริ่มโฟกัสไปที่ธุรกิจของเขา นั่นก็คือคัตเลอร์ นูทริชั่น ซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องอาหารเสริมโภชนาการสำหรับเพาะกายโดยเฉพาะเลย อันดับ เจ็ด แอนเดรียส มัสเซอร์ ถ้าใครมาดูรูปมัสเซอร์ ก็คงจะคิดว่าเขาหลุดออกมาจากการ์ตูนต่อสู้ที่เราเคยดูสมัยเด็กแน่ๆ มัสเซอร์ชื่นชอบและพยายามที่จะทำตามอาร์โน ชวาสเนเกอร์ จนเขาได้พบอาร์โนในการแข่งขันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก น้ำหนักของเขาในการแข่งขันคือ หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัม รอบแขน ห้าสิบสอง เซนติเมตร และอก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร เขาได้ที่ เก้า ในการแข่งขันมิสเตอร์โอลิมเปีย สาม ครั้ง และได้ที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า World Game Heavyweight นั่นเอง ในตอนที่เขาเข้าแข่ง เขาใช้ยาขับปัสสาวะกลุ่ม Potassium Sparing Diuretic เป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าการลดไขมันร่างกายจะทำให้รูปร่างที่สวยงาม แต่มันมีเส้นแบ่งที่คุณไม่อยากข้ามไปแน่ๆ หลังจากมีอาการปวดท้องอยู่หลายเดือน มัสเซอร์ต้องเข้าโรงพยาบาลในเช้าวันที่ สิบสอง มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทีมแพทย์รีบเข้าช่วยเหลือ แต่ตับและไตของเขาก็วาย หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เสียชีวิตลง อันดับ หก ฟิลฮีท ฟิลฮีทมีชื่อเล่นว่าเดอะกิฟตอนนี้คือแชมป์เจ็ดครั้งในการแข่งมิสเตอร์โอลิมเปีย และเสมอกันกับอาร์โน ชวาสเนเกอร์ ในการเป็นที่สามของผลชนะรวม รองจากนักเพาะกายอีกสองคนคือ ลีฮานี และโรนี โคแมน เขาชนะแชมป์ครั้งแรกในปี สองพันสิบเอ็ด และถ้าเขายังคงรักษาระดับการเป็นแชมป์นี้ไว้ได้ เขาอาจจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเพาะกายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ในปี สองพันสอง เขาตั้งใจที่จะเพาะกายและพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก เพิ่มน้ำหนักจาก แปดสิบสี่ กิโลกรัม เป็น เก้าสิบแปด กิโลกรัมในเวลาอันสั้น โดยมีไขมันร่างกายเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากประสบความสำเร็จในการเพาะกาย เขาได้เข้าสู่วงการมวยปล้ำมืออาชีพ และชนะการแข่งขันมวยปล้ำครั้งแรกในรายการ Impact World Tag Team ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันสิบสาม แต่ตอนนี้ฟิลมีเป้าหมายที่ตำแหน่งแชมป์ในมิสเตอร์โอลิมเปียในวัย สามสิบแปด ปี ที่จะทำให้เขามีคะแนนแชมป์สะสมรวมเสมอกับฮานี่และโคแมนนั่นเอง อันดับ ห้า มาคัส รู หรือที่หลายๆคนเรียกว่า Mass Monster การเริ่มต้นเพาะกายของมาคัสน่าสนใจมาก เขาเริ่มเพาะกายตอนอายุ สิบแปด ปี จากคำแนะนำของหมอ หลังจากที่เขาหายดีจากอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการเล่นฟุตบอล จากนั้นเขาก็เริ่มฝึกฝนอย่างหนักหน่วง หก วันต่อสัปดาห์ และ ห้า ปีต่อมา เขาก็ตัดสินใจแข่งขันในระดับโปร เป็นที่เลื่องลือกันว่าเขามีไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักเพาะกาย แต่เสียงเล่าอ้างนั้นก็มาพร้อมกับข้อถกเถียงว่าเขาใช้น้ำมันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพซินโทรบนกล้ามเนื้อในการแข่งขันเพาะกายปีสุดท้ายของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันมิสเตอร์โอลิมเปีย เพราะใช้ยาขับปัสสาวะ และถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันปี สองพันหนึ่ง พร้อมกับเจคัตเลอร์ มาคัสไม่เคยชนะแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปีย เพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าเขามีมวลกายมากเกินไป และไม่เข้ากับภาพลักษณ์ของมิสเตอร์โอลิมเปีย แต่มาคัสยังคงฝึกฝน จัดสัมมนาและให้สัมภาษณ์อีกมากมาย แต่ไม่เข้าร่วมการแข่งขันอีกแล้ว อันดับ สี่ เกรก โคแวก ก่อนที่โคแวกจะเป็นนักเพาะกาย เขาเรียนสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและเล่นฮอกกี้กับอเมริกันฟุตบอล ก่อนเริ่มเพาะกาย เกรก โคแวก ถือว่าเป็นนักเพาะกายมือโปรที่ตัวใหญ่ที่สุดของยุค เก้าสิบ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ด้วยร่างกายนี้ทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมยุคนั้นจึงเรียกเขาว่านักเพาะกายที่ตัวใหญ่ที่สุด แต่โคแวกสุดท้ายก็มีปัญหาทางกฎหมาย ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบ เขาถูกจับด้วยข้อหาขู่กรรโชก หลังจากเจ้าของร้านขายอาหารเสริมเข้ามาในธนาคาร และแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเขาถูกกรรโชก และบอกว่ามีกลุ่มผู้ชายหลายคน สั่งให้เขามาถอนเงินจำนวนมาก โคแวกคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขู่กรรโชกนี้ แต่นั่นยังไม่หมด เกรก โคแวกเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม ซึ่งแพทย์บอกว่าเกิดจากหัวใจขยายตัว และน่าจะเป็นผลมาจากการใช้สารสเตียรอยด์มากเกินไปนั่นเอง อันดับ สาม ริช เพียนา นักเพาะกายคนนี้เริ่มสนใจกีฬาตั้งแต่อายุ หก ขวบ ตอนที่เห็นแม่ของตัวเองฝึกแข่งขันการเพาะกายอยู่ในยิม และด้วยวัยเพียง สิบเอ็ด ปีก็เริ่มยกน้ำหนักแล้ว จากนั้นอีก สี่ ปี เขาก็เริ่มเข้าแข่งขันทันที ตอนที่เขาอายุ สิบแปด ปีก็ได้ชนะแชมป์มาแล้วอย่างหลากหลาย รวมไปถึงตำแหน่ง มิสเตอร์ทีนแคลิฟอร์เนีย และชนะการแข่งขันอีกมากมาย เขาเริ่มต้นได้ดีมากๆ และลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบห้า ปีต่อมา เพียนาเป็นลมล้มฟาดพื้นไปด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นในบ้านของเขา หลังจากใช้เวลา สอง สัปดาห์ในอาการโคม่า สุดท้ายเพียนาก็เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยอายุ สี่สิบหก ปี จากการชันสูตรพบว่าเขาเป็นโรคหัวใจ โดยมีหัวใจและตับที่หนักกว่าผู้ชายปกติทั่วไปถึง สอง เท่า ทั้งหมดนี้เป็นผลข้างเคียงของการใช้สารสเตียรอยด์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าฮอร์โมนเพศชาย ยี่สิบ ขวดในบ้านของเขาอีกด้วย อันดับสอง ดีน แวมบี้ แวมบี้ดูดีเหมือนกับนักเพาะกายมือโปรคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ความดูดีนั้นไม่ใช่ได้มาแบบเปล่าๆ แวมบี้ต้องทานอาหารมากกว่า หนึ่งหมื่น แคลอรี่ต่อวัน แต่มาจากเบอร์เกอร์ พิซซ่า และแซนด์วิชเบคอน และเขาล้างอาหารพวกนั้นทั้งหมดลงไปด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง เจ็ดถึงแปด กระป๋อง เพื่อให้เขามีพลังตลอดวัน นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเขาใช้สารสเตียรอยด์ในช่วงปีแรกๆ เพื่อให้ได้ร่างกายแบบที่เขาต้องการ และเขาบอกทุกคนว่าทำแบบนี้เหมือนกับที่ริชเพียนาบอกว่ามันมีการทำแบบนี้จริงๆ ในโลกของนักเพาะกาย ด้วยการใช้สเตียรอยด์และการทานอาหารที่ฆ่าม้าตายได้ สุดท้ายแล้วแวมบี้เกิดเนื้องอกก้อนยักษ์ในตับที่ไม่สามารถผ่าตัดออกได้ เมื่อเขารู้ผลวินิจฉัย เขาก็หยุดใช้สเตียรอยด์และรับประทานอาหารธรรมชาติแทน แต่เมื่อถึงตอนนี้ก็เหมือนว่าจะสายไปแล้วที่จะแก้ความเสียหายที่เกิดขึ้น ทำให้เขาซูบผอมมากและเสียชีวิตตอนอายุเพียง สามสิบเก้า ปี อันดับหนึ่ง นาซา เอลซันบาร์ตี เป็นนักเพาะกายชาวเซอร์เบียอียิปต์มืออาชีพ ไอ เอฟ บี บี เริ่มเพาะกายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เกิดในเมืองสตุตการ์ด พ่อของเขาเป็นชาวอียิปต์และแม่เป็นชาวเซอร์เบีย การแข่งขันแรกของเขาคือ จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพในประเทศเยอรมนี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยได้ที่ หก จากการแข่งขันนี้ ครั้งแรกที่เขาเข้าแข่งในมิสเตอร์โอลิมเปีย คือตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้อันดับ เจ็ด เขาเข้าร่วมในการแสดงมือสมัครเล่นรวม สิบสาม รายการ และ ไอ เอฟ บี บี Pro อีก ห้าสิบสาม รายการ นอกจากนี้เขายังมีสิทธิ์ได้เข้าแข่งมิสเตอร์โอลิมเปียถึง สิบ ปีซ้อน และเข้าร่วมจริงๆในปีที่ เก้า เขามักจะโพสท่าและฝึกซ้อมพร้อมแว่นตาทรงกลมของเขา เขามีชื่อเล่นว่า Professor ในขณะที่เขาเป็นนักเพาะกายที่ประสบความสำเร็จ นาซายังเป็นผู้ชายที่มีการศึกษาสูงอีกด้วย เขาพูดได้ถึง เจ็ด ภาษาอย่างคล่องแคล่ว ชีวิตของนาซาสั้นด้วยอายุเพียง สี่สิบเจ็ด ปี เขาเสียชีวิตขณะนอนหลับจากภาวะไตและหัวใจวายนั่นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ